สิบหกชั้นสาที่ประสูติมาเจริญวัยพระราชบิดาครวญใคร ให้พระสิทธัตถานี ได้อาภิเษกซึ่งพระเทวี อัครมเหสีผู้บดีจึงมีบัญชา ให้สร้างเวียงวังปราสาทสามหลังเร็วไว สามฤดูขึ้นใหม่ ประภัยโอฬารนักหนา เสร็จแล้วส่งข่าวสารไปว่าให้เหล่ากษัตริย์วงศาถวายธิดาสกุลละองค์ แต่กษัตริย์สากยาประยูรยา ว่ามิอาจถวายธิดาได้ดังประสงค์ เพราะพระกุมารไร้วิทยาการศาสตร์ศิลป์สูงส่ง ย่อมยอมรับไม่ลงยังคงขัดข้องพระทัย ด้วยเหตุนั้นพระกุมารจึงทรงแสดงศิลปศาสตร์อันชัดแจ้งสำแดงแกร่งกล้าเกินใคร เหล่ากษัตริย์สากยาน้อยใหญ่ หัศจรรย์ยิ่งนักจึงได้ยกพระธิดาถวายมิรอรี ครั้งนั้นเจ้าชายสิทธัตถะ ได้นำศิลปศาสตร์หลายประการมาแสดง ตลอดจนรับสั่งให้นายขมังธนูทั้งหลาย นำสหัสถามธนูมาถวาย แล้วได้ทรงแสดงศิลปศาสตร์เกี่ยวกับการใช้ธนูถึงสิบสองประการ